นะครับ
ครับสวัสดีครับผมยอดพจน์ น.อนุวัฒน์ยิมครับผม
มีโปรแกรมเมื่อไหร่พี่
ชกวันศุกร์นี้ครับ
อ่าฮะเจอกับ
เจอกับปืนกล ต.สุรัตน์ครับผม
โอ้โหแข้งซ้ายเถิดเทิงเลยพี่
ครับ
ไม่เคยต่อยกันเนาะ
ไม่เคยครับ
แข้งซ้ายเขาหนักไหม
ก็ ไม่รู้เหมือนกันครับ
ดูจากภาพการชกเป็นไงบ้างพี่ ทั้งหนักทั้งไว
ครับ
แต่ช่วงหลังเขามีแพ้เนาะ แล้วไฟเราชกไว้กี่ไฟแล้วหลังโควิด
เขา ครั้งเดียวครับ
ผล
แพ้ชนะเลิศครับผม
อ่าก็แพ้ของใหญ่ของสดเลยนะ
ครับ
แล้วไฟนี้การในตัวพี่ซ้อมกี่ พอเสร็จไฟนั้นซ้อมต่อเลยไหมครับ
ก็พักอาทิตย์หนึ่งครับแล้วก็เข้าค่ายซ้อมครับ
อ่า อ่าเป็นไงบ้างคลิปเนื้อตัวตอนนี้ล่าสุด
ก็สมบูรณ์ครับ
อือฮึ
พร้อมครับ
เริ่มทำน้ำหนักยังครับ
เริ่มแล้วครับเริ่มคุมแล้ว
เริ่มคุมพิกัดเท่าไหร่นะย้ำอีกที
ร้อยสิบหกครับผม
ร้อยสิบหกทำกี่โลครับ
ประมาณสามโลครึ่งครับ
ประมาณสามโลครึ่งถือว่าโอเคไหม
ก็พอดีครับ
ก็โอเคสบายสบายปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ
สามสิบเอ็ดเดือนวันที่ยี่สิบนะครับสามสิบเอ็ดครับ
ยี่สิบเอ็ดกันยา
ยี่สิบครับ
ยี่สิบกันยา
ครับสามสิบเอ็ดพอดีครับ
ครบรอบสามสิบเอ็ดปี
ครับผม
เราชกวันที่
ช่วงวันที่สี่ครับ
สี่กันยา
ครับ
ก็ฉลองวันเกิดล่วงหน้าได้เนาะ
ครับผม
ด้วยอะไรด้วยชัยชนะดีกว่าเนาะ
ครับ
<laughs> ปล่อยปล่อยกิโลพี่
ปล่อยไปห้าสิบหกครับ
ห้าสิบหกกิโลนะครับ อ่ะดูว่าเกมกับปืนกลเนี่ยเจอทรงมวยแบบนี้เนี่ยระวางเกมไว้ยังไงบ้างพี่
ก็บังแข้งซ้ายเขาครับ
แล้วมีลูกไหนไปเอาชนะเขาดีครับ
ก็ ก็ต้องเดินเปิดเกมครับเพราะว่าเขาเป็นมวยฝีมือครับแข้งซ้ายครับ ก็บัง
เขาไวกว่าเราไหม
ก็ไวกว่าอยู่แล้วครับ <laughs> ครับผม
งั้นต้องติดตัวเนาะ ไม่อยู่ในระยะทำการของแข้ง แน่นอน
ครับ
อืมความยากง่ายเจอกับปืนกลพี่
ก็
ดูว่าตรงไหนยากบ้างดูว่าตรงไหนเป็นรูที่เอาชนะได้บ้าง
ก็น่าจะมีครับก็ซ้อมไปครับก็มีอยู่แล้วครับ ก็แก้ไปอยู่ครับ
หมัดศอก
ครบครับ
อือศอกหรือหมัดมากกว่า
ศอกครับ
ศอก
ครับผม
อ่ะเอาไปแก้มวยแข้งเดินปิดติดถึงตัวปล้ำกับใครบ้าง
ปั้มกับ เพชรอนุวัฒน์พวกเพชรสาแก้วแล้วก็พวกตัวใหญ่ๆครับช่วยรุมช่วยปั้มให้ครับ
ดูว่าดูว่าไฟที่เจอชนะเลิศกับเจอปืนกลอันไหนยากง่ายกว่ากัน ในความถนัดของเราในทรงมวยของเราดูว่าเอาชนะใครง่ายกว่า
ผมว่าชนะเลิศนะครับ
เอาจริงเหรอโอ้งั้นปืนกลก็เหนื่อยสิ
<laughs> ครับ ครับ
แต่บนเวทีเนาะพี่เนาะ อะไรก็เกิดขึ้นได้
ไม่ไม่แน่ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ทรงคล้ายๆปืนกลนี่เคยเจอใครบ้างแน่ดี
มวย มวยซ้าย
แข้งซ้ายจัดๆแบบเนี้ย
ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับ
อืม ใครนะเสีย ใครนะ
ซ้ายครับ
อืม บางตอนก็เตะหนัก
ครับ
อ้าวฝากถึงแฟนมวยหน่อยพี่
ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านและ ชาวบุรีรัมย์ทุกคนครับช่วยเป็นกำลังใจนะครับ วันที่สี่เต็มที่ครับ
อ้าวฝากคนบุรีรัมย์นะครับ
ครับ
ไหนดูดิแข้งซ้ายเตะเข้าตรงนี้พอดีตรงนี้เตะเข้าทนได้ไหม
ได้ครับ
ทนได้ตรงนี้ทนได้ไหม
ทนได้ครับ
ทนได้งั้นบอกปืนกลเตะมาเลยไม่เตะไม่โดนดีกว่าเนาะ
ไม่โดนดีกว่าครับ
<laughs> ขอบคุณครับ